Ring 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 banana phone
โอเค เซครับพบกับ HorrorDuck Studio ก็มาอยู่กับ Gmod Horror Map แบบนี้มีชื่อว่า Michael Ted นั่นแหละ อ่านได้คร่าวๆเราออกจากเก้าอี้กัน
โอ้ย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 
ออก อย่าเพิ่งหลับ คุณเป็นตากล้องคุณหลับไม่ได้นะ
คุณคิดว่าแบบนี้หลอนไหม
ผมว่ามันจะมีแต่ความฮานะครับ ดูจากมีแอทแทกด้วย
แล้วฟังเพลงฟังเพลง
โอ้เพเหยเฮีย
โอ้โห
โอ้ โอ้ยเฮียตกใจด้านหลัง
<laughs>
สวัสดีครับเฮลโอ้ไม่ใช่เฮลเลย
เอ้ย
Yo, dude, I learned that the company has some secrets, okay? So,
เราปาคอม ได้
you see that door?
ไม่ทำ
I have a key.
ไม่ทำ
I'm gonna unlock it with my computer,
ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่ทำ
and you go in there and
ไม่ทำ
try to get your way out to expose them.
ไม่ทำไม่ทำ
เขาบอกว่าให้เราเปิดโปงบริษัทนี้
เปิดโปงบริษัท
อืม
ลาออกคอมใครเอาไปเอาไปด้วย
เหี้ยห้องนี้ภูมิ
เราต้องเปิดโปงบริษัทนี้
เฮ้ย โคบาโคบาร่า
ไหน
กูได้คลิงคอบาร่า พังพังลงลง
ทำไมไม่แบ่งกู
ลงลงลงมาลงมา อุ้ย
ไม่แบ่งกู มาแล้วเอ้า เดินไปสิ เดินไป เดินไปสิ เดินไป เดินไปสิ
แหมโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้นี้
ทำไมมึงเห็นแล้วโอ้โหเพลงไอ้สัตว์
ภูมิพลัง
มึงโผล่ตั้งแต่ในห้องแรกแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะกดปุ่มกดปุ่ม
เสียงอะไรวะ
เอ้ยดูนู่นทางมันเปิด เฮ้ยมีคนนอนมีคนนอนตาย
เราต้องไม่สนไม่สน
อ้าว ประตูล็อก
เดเดสเกม กูว่าต้องมีเรื่องราวแน่
อ้าวเปิดไม่ได้ดิ
เปิดไม่ได้เหรอ
อ๋ออะไรอะ Michael is civil This is not by the civil
ไมไมเคิลหรือไมฮอก
อ้าวเปิดได้แล้ว อุ้ย
อะไร
คอมไบแดง อ้าวคอมไบร่วง
เอาคอมไป
บูมประตู
ห้องยาวๆแบบนี้
มึงไปก่อน
เอ็ม
กูโดนแล้ว
กูรู้สึกไม่ดีว่ะ
ไปก่อนเลยกูโดนแล้วหันหน้าไปดิป๊อต เออ
ก็ไม่มีอะไร เซ็นเซอร์ก่อน <laughs> เซ็นเซอร์
โอ้ยล่วง
อะไรอะไร
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
อะไรอะเรือนั่งเรือนั่งเรือเร็วเร็ว
ไอเอ็มเห็นตรงกำแพงนู่นไหม
ไหนไหน ด้านหลังมึงชัดกว่านะ
<laughs> ใครมันส่งลิงก์แบบนี้ให้พวกเรา
ไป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 
โอ้ย
เฮ้ยคอมไบมีคอมไบด้วยโอ้โหคอมไบกระเด็น
อะไร มาลูโอการ์ด3
โอ้โอ้ อุ้ยลอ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 ยโอ้เอามึงลอยไปไหน
เอาเชี่ยผิดถนน
อุ้ยชน คอมไบยิงกู ตาย เออ วู้ ทางนี้ได้เลย
ขอเรือด้วยกูจม
อุ้ยปลา .png อ่ะเพลงจบแล้วเหรอ
พูดปุ๊บเพลงดับปั๊บเลยพูดทำไม Adopt PNG ไว้ในบ้าน อยู่ไหนอะ
อยู่ทางออก
เอ้า กูหลงแล้วน่ะ
ไมเคิล
เจหันหลัง รอก่อน
<laughs> เก็บยาเก็บยาเก็บยา
เรือมันล่ม เจเจเจ
บาย
ยังไม่ตาย
เอาเหรอ
<chuckles>
ไป อุ้มเข้าไป เข้าไปเข้าไป
แต่ถ้ากูไม่เข้าอ่ะ
กูจะบังคับให้มึงเข้า
อะไรอะไรตรงนั้น
ประตูเข้าไปที่ประตูมันจะมีอะไร
มึงเข้าไปดิ เข้าไปดิ
เนี่ยช็อตกัน โอ้
ก็ไม่มีอะไรโอ้โห
ปืน
ทำไมมีไฟเขียวๆ
ได้ปืนเพิ่ม อุ้ยโอ้โห โอ้ เพี้ยเลยเนี่ย
What the fuck I need to get home
เอซฟเราต้องกลับบ้านอย่างเร่งด่วน
จัดไปน้อง
โอ้
เนี่ยลูกซอง
อุ้ยเฮีย รถ .png
จบแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
เอา เอา
เฮ้ยมี crowbar มี crowbar แล้วก็ crowbar
นึกว่าแม่งจะจบแล้วเราเงียบทำไมวะเมื่อกี้
ไม่รู้เข้าไป เฮ้ย
ไปสิ
โอ้ยอย่าอยู่
ใครเดิน
ย่อ อุ้ยเฮีย
อ๋อ
แมว
ไหนแมว อ้าย
ขึ้นไปเลยภูมิ ไป
ได้กูจะเอาเนี่ยป้องกัน
ทีวี ทีวี
ไอ้ตกใจมึง
<laughs>
ไอ้สัส
ทีวี ทีวีเข้าไปเข้าไปกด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 ทีวี เอา
พอใจมั้งยังเออแล้ว
อะ เฟซบุ๊กใครเนี่ยเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวแพทริกบี เดี๋ยวแพทริกบี
แพทริกบี จากคลิปที่แล้ว
อืม
เขาบอกเราต้องไปเช็คข้างนอก
ไป
โอ้
ให้ไฟดับเหรอ หนูแฮป
It is I,
โอ้ย
โอ้
Michael Deck Company. How dare you upload that information onto the internet?
มึงแปลให้กูฟังดิ
Now I have some work to do, but you better stay here.
มึงฟังไม่ได้อีก เอา
I hope you starve here.
มึงฟังสำเนียงมาดิ
I so you. Goodbye, naughty employee.
โอ้โห มึงอธิบายให้ฟังดิ
เราเล่นแมปอะไรอยู่เนี่ย
เออ อืม
ปืนกระสุน SMG บูแลก
ใช่แล้วเล่นแบบอะไร
ปืนพก เฮ้ย อ๋อ อ๋อจอห์นวิก จอห์นวิก จอห์นวิก
มันเดินไปไหนแล้ว
กูไม่รู้อะไรแมนตรัสออลี่รูม
ไม่แบบนี้มันได้5 ดาวด้วย
แบบนี้จัดอะ
แบบดีจัด เออมันดีจริงๆด้วย
เฮ้ยจอห์นวิก จอห์นวิก อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจอห์นวิก จอห์นวิก จอห์นวิก วิกจอห์น จอห์นใส่วิก ยอ เอ้ยล่วงเอ้ยรอมึงก่อน
มา
ลงไปลงไปโอ้ ลงไปลงไปลงไปมึงลงไปก่อน
ปังฉุบ
ลงไป
อ่ะกูได้ค้อนมึงแพ้
อะไร
อืม
โอ้ยโอ้โหเหยียบโดนหัวเป็ด
อุ้ย หัวบุบเลยทีเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเพลง เฮ้ย
เฮ้ยบอส
เป็นบอสไปเนี่ย โอ้โห
โอ้โห โอ้ย
ลงไปสู้ภูมิ
ใครเอาแมปอะไรให้พี่เล่น
สู้บอส สู้ final boss
โอ้ย
อะไรอะ
เอาเพลงดับก็ยังดี
self-destruct Michael Tech Facility do not press กูจะกด
แล้วไงอ่ะเออกูจะกด
What have you done?
ไอ้โหลไอ้โหลโมโต
You destroyed all my work.
ขึ้นบน
You will pay for this. Here and now.
โอ้เพลง สู้มันดิ สู้มัน
กูไม่มีปืน
ก็ลงไปตีมัน
ไม่ตีเหรอ เจอกู โอ้
อุ้ยระเบิด เฮ้ย อะไรบิน
ไม่มีอะไร
เอาไปให้
เดี๋ยวขนหลุดนะ
เฮ้ย ประตูด้านบนเป็นสีเหลืองแล้วแสดงว่าออกได้ ขึ้นไปด้านบน โอ้เจ็บสัส เฮ้ย เอโรซ่า ไม่ใช่โรส ไอ้เหี้ยนี่ตาย ต้อง ทำให้เขานอนสบาย เอ้าเชี่ยอะไร
<laughs> มันกิ้วอุบัติเหตุนิดหน่อย
โยโย โยไม่ได้แดกกู ออกมาได้แล้ว กูมาจากบริษัทไมเคิล
You destroyed everything, all my
อ๋อระเบิด เปลี่ยนเป็น TNT
โอ้ยโอ้ย
work. I hate you.
เลย
I will come back for you and destroy you, employee.
<laughs>
Thank you for playing map. This was my shit post map ever made. แบบอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โห เอาหูมาเกิดนี่
มานี่มานี่
อะไร
ก็อย่ามาเสนอแมปแบบนี้อีกนะ มันเปลือง <laughs> ดูดูเออไม่เล่นละ
อ๋อ
บาย